สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนเพลงทางช่องปากณัฐพลนะครับผม มื้อนี้มีแนวสิมาเปิดอันให้เบิ่งครับพี่น้อง อิหยังวะติ มื้อนี้เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่ พอดีย่างออกมาจากห้องน้ำ แม่ไปรับพัสดุ มีคนส่งพัสดุมาให้อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ กล่องพัสดุยังไม่ได้แกะเลยนี่ พี่น้อง บ่รู้ว่าผู้ใดส่งอิหยังมาให้ เดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมกัน จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน เราจะดูพร้อมกันเลยนะทุกคน ผมก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรพี่น้อง เซอร์ไพรส์แฮง <laughs> มาพี่น้อง จะว่าอันเพิ่นส่งอิหยังมาให้ ชื่อก็บ่มี น้ำหนัก โอ้ มาจากพิบูลมังสาหารนี่เด้พี่น้อง พี่น้องพิบูลมังสาหารส่งมาให้พี่น้องอุบล ตัวหนังสือเพิ่นคืองามแท้ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งครับพี่น้อง เปิดเบิ่งพร้อมกัน ไปกันเลย ครับพี่น้อง มา เราจะมาดูกันเลยพร้อมกันเลยว่าอะไรอยู่ในนี้นะครับ ทุกคน ไมค์ติดปะนี่ บ่รู้ว่าอีหยังอยู่ในนี้ เดี๋ยวหากรรไกรก่อนพี่น้อง หากรรไกรมาเปิดก่อน พี่น้องพิบูลมังสาหารส่งมาให้ โอ้ย อีหยังเนาะ ข่อยมาลุ้นคัก <laughs> ใส่ละหม่องเปิดก็ได้ โอ้ อีหยังเนาะ บ่แม่นพวงมาลัยเงินแสนซะบ่ ส่งมาอยู่ในนี้
จ้า ขนาดที่น้ำกระปุ้นนี่ สิหาน้ำเงิน
<laughs> แม่ว่ากำลังเฮ็ดน้ำยาขนมจีน สิยาเฮ็ดสิถ่านับเงินว่าซั่นว่า โอ้ย จักแม่นอีหยังเนาะ บ่ทันได้เปิดอยู่นี่นะ กำลังสิเปิดนี่ แม่กำลังเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แต่ว่ากำลังสิอันนี้ล่ะ แต่ว่ามีพัสดุมาก่อนก็เลยแกะพัสดุสู่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ กำลังแกะนี่ นี่ ถ้าเบิ่งพร้อมกัน เดี๋ยวกล้องก็บ่เห็น ว่ากำลังแกะ ถ้าเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง มันคืออิหยังหมู่เจ้าว่านี่ ข่อยก็ลุ้นเพราะข่อยเด้นี่ พี่น้องพิบูล พี่น้องอุบลส่งมาให้ โอ้ ดีหลาย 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 ขอบคุณความฮักความแพงที่มีให้นะครับ โอ้ พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เบิ่ง ลุ้นซอยกัน ให้พี่น้องได้เห็นก่อนโลด เอา เอา ค่าอีหยัง เอา เอ้ย อีหยังคือมีแต่หนังสือพิมพ์ พี่น้อง มีแต่หนังสือพิมพ์อะยะอยู่บัดนี้
นั่นล่ะ บ่อ่านหนังสือจักเทื่อ
<laughs> พี่น้อง เอ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย
หนังสือบ่อ่านก็เลย
เฮ้ย
ซื้อหนังสือมาให้อ่าน
กล่องของขวัญ อยู่ในกล่องแล้วก็อยู่ในกล่องแล้วก็อยู่ในกล่องอีก ว้าว เฮ้ย พี่น้อง <laughs> คืออะไร มีสองชิ้น มีสองชิ้นอยู่ในห่อนี้ คืออะไรทุกคน มีของขวัญด้วย ว้าว มีการ์ดด้วยนะ ก่อนเปิดถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ค่อยเปิด ค่อยๆ เปิดเด้อ ระวังด้วย ว้าย ว่าเป็นตาย้านแต่ว่า <laughs> ว้าย พี่น้อง มันคืออีหยังนี่ ค่อยๆ เปิดพะนะ ว่ามันสิฟงใส่ตาเขา
ตาบอดได้
มันคือเบาๆ
บอดได้
พี่น้อง <laughs> แม่เขาว่าตาบอดได ตาบอดได เอาเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง โอ้ นี่เดี๋ยวมันมีอันโบอยู่ เขามัดโบไว้ แทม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  เอา เฮ้ย พี่น้อง <laughs> ลุ้นนำกันครับพี่น้อง แทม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  ส่องเบิ่งก่อน เอาพี่น้องเบิ่งซอยกัน แทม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  แทมแทม เอ๊ะ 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 ยังนี่พี่น้อง แทมแทม ว้าว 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 รักเลย รักเลยพี่น้อง พี่บุญมังสาหารส่งมาให้ เอ้า คือเป็นตาฮักแท้ ดอกกุหลาบนี่เฮ็ดได้ข้อยสิกล้าแกะใส่นี่ ข้อยสิเอาไว้นี่ล่ะ ข้อยสิบ่ใส่ ข้อยสิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ ชายปาร์ค ของขวัญวันเกิด เอ้ย ของขวัญวันปิดวง ไม่มีอะไรให้นอกจากกำลังใจ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ มีกัน เดินทาง 29 ขอให้เดินทางปลอดภัย หมานๆ เฮงๆ คิดฮอดกันแน่เด้อ ว่าซั่นว่า นี่ ฮักแพงกันตลอด มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับทุกคน ยังมีอีกอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ข่อยขอเก็บไว้ก่อน ข่อยสิเก็บไว้ ข่อยสิบ่ใช้ ข่อยสิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ ข่อยสิเก็บไว้ ได้บ่บุ <laughs> โอ้ย เอานี้ผ่านไปแล้ว มีอีกชิ้นหนึ่ง นี่ ถ้าให้ข่อยเดาบ่ผิดน่าจะเป็นกรอบรูปนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นกรอบรูปนะครับทุกคน มาลุ้นด้วยกันเลย ว่าจะเป็นรูปอะไร แชบ แชบ ลุ้น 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 พี่น้อง แชบ ว้าว ปังณัฐพลศิลปิน ขอบคุณเวลาที่ทำให้เรารู้จักกัน นี่ ขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องอุบล ขอบคุณพี่น้องพิบูลมังสาหาร ขอบคุณนะครับ นี่ เลิฟ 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 ของขวัญวันปิดวงนะครับ เพิ่นบ่ได้มานะครับ วันปิดวง แต่ว่าส่งของขวัญมาย้อนหลังให้ที่บ้านเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ น่ารักมากเลย เย้ ขอบคุณครับ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนะครับ เอาของขวัญมาให้เบิ่งพี่น้อง วุ้ย ดีใจมากเลยนี่พี่น้อง ของขวัญวันปิดวงส่งย้อนหลังมาให้ด้วยที่บ้าน น่ารักมากครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ